โอ้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เลยอำเภอหนองบัวแดงมาแล้วครับ ตอนนี้เฮาเขาป่าเขาโคกมา บ้านหยังก็ซื้อบ้านหยังก็ไอ้แพ้
บ้านนางแดด
บ้านนางแดดเนาะ
นางแดดโคก
นางแดดโคก
นางแดด
นางแดดโคกนะครับ ตอนนี้เส้นทางเป็นหู้ออดหลอดเลยครับเป็นหู้ออดหลอดเลย
โอ้ไม่
เข้าโคกเข้าป่าพวกน่ะภูเขาพี่น้อง
บนภูเฮาเด้
ภูเขาบ่แม่นภูเฮา
แม่น
นะครับแม่นภูเฮาเด่น ทางซ้ายมือก็เป็นป่าไว้
ครับ
เออ
หัวมือเป็นภูเขา
หัวมือเป็นภูเขาครับคุณครับ ภูเขา
ทางเริ่มสิ
ทางก็เริ่มเป็นหลุมแล้วครับเริ่มลบหลุมแล้วใช่ไหม
หลุมบ่อไป
ลบหลุมลบบ่อ นะครับ บ้านก็อยู่แบบอยู่ไฮไผไฮมันอ่ะนะครับอยู่ทีไผทีมัน วิวมันก็งามอยู่แหละครับ ถ้าผู้ใดอยากมาอยู่พี่กับหมู่พวกก็สิมายามยากเลยเนาะ
ยามยาก
เจ้าสิมาบ่ตะข่อยมาอยู่พี่
การคนมีงานคนจังสิได้ไป ปีเลยเทียมีซะบ่
โอ้ บ่งั้นถามคนพื้นที่ว่าบ้านนางแดดโคกไปทางไหน
อีก10 กิโล
โอ้พูนมานะ
สิ
ได้ยินบ่
1 กิโลกัน
พูนน่ะ
อ้าวรถแห่มันก็แล้วพุ่นน่ะ
ใส่
รถแห่ติดมาบ่ได้
แม่มเอาแล้ว พาเห็นมอไซค์เริ่มมาทีละขั้นสองขั้นนะ
โอ้บ้านนางแดด
เออ
โอ้
นางแดดโคก
ว่าสร้างเผือก
คนน่ะหลุมครับหลุมเอาเด้อที่นี่
สร้างเผือกในดงใหญ่ลงนาลุม
รถแห่บ่น
ผมคิดว่าครับว่ามันรถกู พอรถแห่ โอ้ยองบางพันนะ
ฮะ
ยองบาง
แม่นบ่
แม่น
โอ้มาหากินไก่แต่ยองบาง เอาถามเบิ่ง
อาจารย์สาย
มาได้วันครับอาจารย์บ้านนางแดดครับ
เออ
อาจารย์ไปไหนครับ
ไปนั่งแดดพุ่นละ นี่ท็อปไลน์ตัว
ขับไล่เลยตัวนั้น
แม่นพี่น้อง
โอ้พี่น้องเขาดิ โอ้
หมู่กัน
หูจักซื้อมันว่าล่ะ
บ่ หมู่ตาสติกเกอร์
หูแต่สติกเกอร์
มาท็อปไลน์
โอ้ทบไล่แต่เอาหมู่กัน
มาแต่สายพุ่นละนั่งแดดพุ่นละ
โอ้ถือเราเฮาถือทางอยู่น่ะ
ถืออยู่ นั่งแดด
ถ้าคนไต่ถามกันเนี่ยรถไฟแล่นสวนกับถามกันท่านเด้
แม่นบ่
แม่น ในก๊อกมัน <laughs> ไปไหนบางกอกกันนะ
โอ้
ในก๊อก
บ้านนั่งแดด
นั่งแดดนะครับ
โอ้ยองบางกับไปนั่งแดด
โอ้มันมีอหย่าง
มีหยังดอก
มันล่างเหรอตัวนี้
โอ้ย มองเฮ็ดอัน
เฮ็ดเสาซีเมนต์
เสาซีเมนต์มองคานสำเร็จบ่
แม่น สำเร็จครับ
โอ้แล้วก็มาตั้งโรงงานได้งบมาแต่ไสน้อเนาะ บ้านนางแดด
โรงงานขึ้นอ้อยหีบอ้อยเอาอ้อยลง
หึ
เวลาอ้อยรถ10ล้อนั่นน่ะดึงอ้อยลงแหม
แม่นบ่
แม่นครับ
อาจจะแม่น
โอ้สะพานตัวนี้ อิหยังนี่ป้าย
หนองบัวแดงสิ้นสุดละมั้งนี่
หนองบัวแดง นางแดดครับนางแดด มีป้ายเนาะอำเภอหนองบัวแดงสะพานครับสะพานน่าจะเป็นยุคใดน้อยเนาะ
โอ้
ยุค
พร้อมพู้นแหล้วพร้อมชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ
<laughs>
เสียดไปบ่มีคนเที่ยวหลาย
โอ้หมอกคุณทั้งหลังเขางามขนาดเลย โอ้นี่ครับ ยามคืนเขาสิกล้าเที่ยวบ่เนี่ย
โอ้ ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆบ่ ภูเขาอ้อม
รถต้องมีสภาพดีนะครับ
รถนี่ต้องช่วงล่างดี
ก็ ทั้งหมดนะครับคันรถแล่นมันแท้รถเกี่ยวกับศิลปินนะ <coughs> ได้แล่นยามคืนยามหยังซี้คันเลิกงานเลิกหยังมันทางเปลี่ยว รถเสียนี่เป็นการยากเลย เพราะว่าหนึ่งมันทางเปลี่ยว การเดินทางยามคืนรถต้องพร้อม
ใกล้ แม่นครับ
ฝากไว้กับพี่น้องแฟนเพลงกันแล้วกันครับ ผู้สิเดินทาง นะครับ
นี่แหละครับ
เคยเจอมาแล้วนะครับ
คนดังครับไกลมันได้เขาก็เอิ้นมาร้องเพลงให้ฟัง
ครับบ่เป็นดังไฟเด้
<laughs> เมืองรถตรงถนนบักใหญ่ต้องหลีกกันหลบมึง
คันดัง บ่หลีกเราจอดเพราะมันไปบ่ได้
<laughs> ไม่ได้
ถนนประมาณจัก10เมตรอยู่ดอกนี่โอ้8เมตร8เมตรถนน8เมตร
โอ้ป่ากล้วยดงกล้วยด้วยตัวนี้
แม่นครับ กล้วยน้ำว้า โอ้รถทางยามคืนนี่แล้วซาเด้อนี่
แม่น
โอ้
โอ้แต่ว่ามันก็เขียวดีอยู่ดอกครับข้างทางทางมัน โอ้เป็นหูออดรอดอยู่เลย้
โอ ย
จักโลบ่นี่ นางแดด
คันอยากหยังต้องซื้อมาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
อิหยังขาดอิหยังเกินเดินทางเป็นมื้อเป็น ภูทางหน้าคือสิเป็นภู อิหยังเป็นภู
บ่แม่นภูเขี้ยวหมากเด้
บ่อันนี้พลู
บ่แม่นพลูแม่นบ่
เออแต่ว่าอันนึงพังพลู
พังพลูโอ้ยแม่งน้อยร้านซ่อมรถบ่นี่
ครับ ลานบ้านแดงสแตน
อ๋อเราเห็นประตูเห็นประตู
อยู่ไสก็มีคนหมดพี่น้อง
พู้นภูเขาครับโอ้วิวงาม
อยู่ไสอยู่ไหนก็มีคนมีมนุษย์นะครับทุกวันนี้ เขาไปถึงหมดแล้ว ครับบ้านขอนเมืองห้อมใหญ่ ว่าอันนี้คือสิบ่ถึงอีก20ปีก็สิเต็มหมดเฮือนแล้ว
แม่นไฟฟ้าถึงหม้องใด นำสายไฟฟ้ามาเลย
ครับ
นั่นน่ะ
โอ้นี่บ่มีเสาโอ้นี่เสาไฟนี่
แม่นบ่
ก็มีบ้านคนอยู่หรอกครับแต่ว่ามันก็แตกออกมานะครับ ชุมชนเมืองก็แตกออกมาเรื่อยนะครับ
พู้นบ้านคนก็อยู่กระจัดกระจายตามที่ไผที่มันน่ะนะ
นะครับ
ที่ไผที่มัน
หากินตามวิถีนะไป
ครับ
ลำหมงเอานี่ปลูกมันแก้วใส่ขวามือปลูกมันแก้ว
แม่นบ่ นี่
นุ่นเมาอบต.นุ่นเมาก็นะ อีกว่าหาลิ้มไพบูลย์
อันนี้แม่นบ่น้อบ้านนางแดดบ่น้อนี่
เดี๋ยวเหมือนเดินน้ำมัน อย่าให้น้ำมันหมดเด้อ บ้านนางแดดโคก
บ้านโรงเรียนบ้านห้วยกุม
กุม
ว่าท่านแม่นนางแดด นี่คือว่าหลืบเขาอีหลีนั่นน่ะหลืบเนาะ
อืม
ลึกหลืบ
ซอก
ซอกหลืบภูเขาเนี่ย
ซอก บ้าน
โอ้ ท่านได้ฮอดอยู่เด้ครับนี่ เบิ่งหลุมที่นี่ถนนโอ้ บึบบับบึบบับ ยวบ
ข้อสะพานขาดตัวนี้
มันเจอน้ำป่าน้ำเขาลงมา พวกครับเขาแซงเขาแล้ว
ไปเอาขนมเขียบกุ้ง
เขา
ไปตะไคร้มือแรก
โอ้มีงาน
แม่นขนมเขียบ
รถร้านค้าได้นี่แต่เขานำไปนี่ถือได้เนี่ย
แม่น ขนมเขียบกุ้ง
เขาคือเอิ้นเขียบกุ้ง
มันเขียบเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันรสกุ้ง
<laughs> ไปได้คือเอิ้นช่อสลวยตัวยเนาะ <laughs>
<laughs> เอาลูกศิษย์ เดี๋ยวเราเขียบไป
โอ้ โอ้ยมันเกียบได้ดิ
เขียบเนี่ย
เขียบบ่
เออย่ำยำเนาะ
อ๋อมันเขียบเขียบบ่
เออ นะ
อ๋อมันรถที่ว่ากุ้งนี่คือรถกุ้ง
รสกุ้งหอมห่วยกันมาหรอบัดนี้
โอ้ โอ้
คือกุ้งแห้ง
โอ้ยเนาะก็เลยซื้อว่าเขียบกุ้ง
เขียบกุ้ง
<laughs> โอ้ยไปได้ตัวนี้
โอ้ย โอ้ยมันก็พอเลยพี่โอ้ยมันก็พอครับแก่เลยไปเขียบกุ้งย่ำยำดังจะได้ก่อน
โอ้ เขียบ เขียบกุ้ง
บ้านนี้กินกุ้งนี่อายห้วยขึ้นมาใส่ดัง
ว่า เป็นกุ้งเลย
แม่นนั่นแหละเขาเลยที่มาของคำว่า เขียบกุ้ง
โอ้เพิ่งฮู้เลยกินมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ มาได้คำตอบมื้อนี้ละ
ยำมึงเด้อดังโลดล่ะ
เออ
เขียบโลดแล้ว
กุ้ง
กุ้งมันสิกินมันสิ
มันสิเตะดังฮ้อนนั่น
เบี้ยดังทวนขึ้นมาโลดแล้ว เข้มๆนัวๆนั่นน่ะ
โอ้หมอกครับมันภูเขาครับพุ่น เบิ่งหมอกมัน
เมฆเมฆ
เมฆมันลอยมาเหนือมันมาเดอะนะมันมาเดอะภูเขาแล้วมันไปบ่เป็นนี่มัน
เมฆลอย
นะครับมันเดอะภูเขามันไปบ่เป็นพี่น้อง เอา บ่ทันฮอดนะบ่ทันฮอดง่ายดอกครับนางแดด
แม่นอยู่ดอกมั้ง
ไปฮอดไป น่าจะแม่นข้างหน้าเนี่ยครับบ้านนางแดด เห็น ภูเขาแล้วครับ บ้านนี่นะจะอยู่ตีนเขาเลยดินี่
แม่
เนี่ย มานั่งแดดเนี่ย
โอ้เนื้อย่าง
เป็นตาได้กินบ่
ลาบขมต้มแซ่บเปิดแล้วเปิดแล้วก็พร้อมเจ๊ง
นี่ ทางเข้าบ้านมั้งเนี่ย
ครับ บริหารตำบลนางแดด
แม่นบ่
นางแดด
นางแดดโอ้ย แม่นชื่อสัตว์บ่ฮึนางแดดนี่
หมู่บ้านปลอดยาเสพติดเหลือแต่บุหรี่
อ๋อนี่ครับบ้านนางแดดครับ อยู่ตีนเขาเลยครับอยู่ ในช่วงตีนเขานะครับ นะครับ เห็นบ่ล่ะ ขี่รถกินลมชมวิวมาเรื่อยๆครับบ่ได้รีบบ่ได้ร้อน จนมาฮอดบ้านนี่มันอยู่ลึกในหลืบนะครับบ้านนางแดด ว่าอำเภอหนองบัวแดงหนองบัวแดงอยู่ครับแต่มันออกจากหนองบัวแดง <laughs>
โอ้ที่เราติดอันหนองไผ่พี้ล่ะ
เพชรคือสิ
ติดหนองไผ่เพชรบูรณ์พี้แหล้ว
เพชรบูรณ์
แม่น
พี่แหล้ว
อือ
มีฮอดรางอัดฉีดเดียวนี่ โอ้ นะครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เอ้า GPS บอกแล้วติ
แม่น
200 เมตรเลี้ยวซ้าย พู้นข้างหน้า นั่นมีรถออกมา
เลี้ยวซ้าย
ครับครับครับ อย่าโกหกกันนะสิริเอ้ย <laughs> ตั๋วเรามาหลายเที่ยแล้วแม่นบ่
เลี้ยวซ้าย แม่น เข้าป่ามันป่าอิหยังไปพู้นวัดภูกุมข้าว
อบต.วัดชมพู วังชมพู
พู้นแหล้วก็ลอดออกพู้นแหล้วแม่น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
นั่นดิ
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
อืม ทันได้ฮอดซ้ำนะ
อย่าตั๋วข้อยเด้อ
อย่าตั๋วเด้อสิริ
นางแดดหยังน่ะ นางแดด
นางแดดโคกแหม ที่เราสิไปนี่
จันพิมพ์ว่านางแดดโพกแม่นบ่
มันเอาขึ้นนางแดดเหนือเก่านี่เด้อ่านเบิ่งนี่
มันโนนเหมา
โนนเหมานี่บ้านโนนเหมาบ่ทันแม่นบ่แม่นนางแดด
ถ่ายเอกสาร
3 กิโลมันว่า ถามบ่
ถามแล้วก่อนสิไปไสมาไส
ไปอีก
ถามแหน่จารย์ไป บ้านนางแดดโคกว่าซั้นที่ล่ะถามนี่ล่ะมันสิไปไกลโพด นางแดดโคกว่า ซื้อน้ำมาอีกสองขวด
ถามหนะครับ บ้านนางแดดโคกไปทางพี่บ่
จ้าไปไหนบ่ไกล
ขอน้ำสองขวดหน่อย
อันนั้นหนึ่งน้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ โอ้ย
32 บาท
อีกสองบ้านบ่
จ้า นี่ค่ะว่านางแดดบุ่ง แล้วก็นางแดดบุ่ง
นางแดดบุบ นางแดดบุง
จ้านางแดดขวขามซีขามสะพานไปกับแม่น
ขอบคุณครับ ไปครับถือมาถึงทางแล้ว นางแดดนั่นนางแดดบุง แล้วก็นั่น <laughs> นางแดดบุงมันบ้านนางแดดบุงมันได้ยินมาสั่นล่ะกะสิเป็นนางแดดโคกขามซี่ไปยัง <laughs> เออแม่ถือ
บ้านไหม เออ
<laughs>
โอ้
ไปครับพี่น้อง
นางแดดโคก5 กิโลพะนะปะ
นางแดดโคก
5 กิโล
ขากมโอ้ ไปพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาว่าต้องผ่านนางแดดบุงวะนะ
โอ้ยเกือบแม่นมาค่ำกว่านี้ตัวนี้
แม่นปะ
โอ้ยคันแม่นผมมาบ่าย 3บ่าย 4นี่ตายเลย
หลงเล่นวะ
มันบ่หลงแต่มันสิค่ำกว่าสิฮอดน่ะ
มันข้ามทาง
ว่ามันอยู่หนองบัวแดงซะเด้เดี๋ยวนี้ดีนี่แหล้วแนวมันน่ะ
ข้ามทาง ข้ามทางอ่ะมันว่าให้มันข้ามมา
ว่ามันอยู่หนองบัวแดงซะเด้เดี๋ยวนี้
วันงานอยู่ในอำเภอเนาะ
เฮาเราเล่นๆหัวๆเสืออยู่กันบ่ได้ตัวนี้
<laughs> ดีแล้วเสียมาตะเวน
โอ้ยคันซ้ำนี่หัวก็ออกบ้านตายเลย
ครับ ใช่ใช่ล่ะแม่
พู้นแหล้วบ่กกไม้ใหญ่
นี่
แม่นบ่
อันวางสั่นเด้
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
แม่มึง
<laughs> โอ้หน้างามแท้วงนี้แม่
โอ้หน้าดำบ่
โอ้ยหน้าดำนะงาม
ดำบ่
เป็นงามขนาดเลยหน้าไส้เบ็ดเนาะ
แม่น อู้ แม่น
คนหน้างามขนาดเลยโอ
หน้างามข้นาด
ยหน้างามขนาดเลย
เขาสวยๆ
เข่าท่วมหัวเลยไหม เข่าจนท่วมหัว โอ้
เอ้ย
หน้างามขนาด
อยากมาเป็นลูกเขยจั่งพี้บ่
ไก่ปานนี้ <laughs> มันไก่
โอ้ย
อันเดเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่อันเดเนี่ย
โอ้บ่ธรรมดาเด้อนี่นา
<laughs>
บ่ธรรม
ว่างหันเป็นซื้อบ้านนางแดดบุงมันบ่
บ้านนางแดดซื่อๆ
บ้องหันไหม
ก่อนน่ะโอ้อันเออบ้านนางแดดบุ้ง
นางแดดบุงที่ไปถามอยู่ร้านค้าว่างหันนะ
แม่น
ต้องไปพระ
เลยนางแดดบุ้งไปบ่
แมน
อ๋อ นี่ไงนาง
โอ
เอ้
ยแหม
อ อยู่ในหลืบคัก
<laughs>
อยู่ในหลืบคักแท้
นางแดดบุงวะนะ
หาเมียจั่งมีสักคนซะเป็นหยัง
โอ้ยเศร้า
เมียข้ามคืน
มีป้ายบ่
นี่ โรงเรียน
บ้านนางแดด
พู้นน่ะสูบยาหุ่นนวลเตะฟุตบอล นั่นแหล้ว
เวทีท่านมาบ่
บ่ มาก็ล่มโลดแล้ว
บ้านนางแดด
บ้านนางแดดตำบลนางแดดอำเภอนางแดด
โอ้ เดี๋ยวมันบอกข้ามสะพานซี่พะนะแม่น แม่นฮอดพี่ที่สะพานซี่
ซี่ลม
ซี่หลง
ครับ ซอก
ยินดีต้อนรับ โอ้ท่านฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย นางแดดหยังบุญนางแดดโคก ไปเรื่อยๆมาอ่านป้ายก่อนนี่
บ้านนางแดดโคก
หนึ่ง
แม่นอยู่ดอก
นางแดดโคกพอแล้วครับไป
เออฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ฮอดบ้านนางแดดโคกแล้วครับ
โอ้ยอยู่ตีนภู
โอ้ย
อิหยังหาหม้องเล่นก่อนบัด
หาก่อนหาหม่องเวทีก่อนที่นี่
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นั่น
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วแม่
อีก 200 เมตรนะ จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา นางแดดโคกฮอดแล้วโรงเรียน
นางแดดเหนือ
นางแดดเหนือ นี่ โอ้
โอเคแม่
แมนนางแดดเหนือนางแดดโคกตัวเดียวกัน
ครับสวัสดีจ้าจ้าหมานหมานมันหมาน
แมนครับ ครับ
จ้าสวัสดี บ่แม่นงานวัดบ่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เบิ่งธงก็รู้แล้ว
นี่เด บุญกระทูบ
โอ้ยบุญกระทบเนี่ยตอน
นี่รถกำลังออกมาเนี่ย นี่ ท่งน้ำท่งไปนี่
แม่
แม่นบ่
แม่
<laughs> น้ำท่งไปครับน้ำท่งไป
พยาบาลตัวนี้
ใส่
นี่เด้
แม่น แม่นเติบอยู่ โอ้น่ะมีบุญอีหลีมีบุญอีด้านนี่มีบุญนี่
แม่นว่าพูดอะ
คนครับ
ไปนำวัดบ่ไปนำทุ่งบ่
ไปน้ำท่ง นี่ใส่หมวกนี่แม่นหมดแล้วกำลังได้ทีแล้วมั้งนี่
มาลัดตีกันบ่บัด ในบ้านแนวนี้ตีกันอยู่บ่บ่มีตีกันนะ
แท่งกันเล่นบ่
บ้านนางแดดโคกบ่นะ
นางแดดโคกนี่ละบ้านนี่แหละครับถึงแล้ว ใส่ละอยู่ขวามือเขาไปเห็นป่าพูดว่าหมงแห่หมงเป็นมีงานอยู่ข้างหน้ามัน
เออบ้านนาหนองหอยปังพะนะ
อ๋อกลับเหรอเฮาทีนี้
พุ่นล่ะเลานำหน้า
อ๋อบีบแตรให้เฮาตามไปบ่
แม่นอพ่อปลออปพลอพปลอันใดคือ
อปพล
กับอพปลออพปลกับอปพล อันไหนเขาเอิ้น
ก็ถ้าบ่ทันได้ซึมก็อปพล
แต่คันซึมแล้วเด้อพป
อพปล
อพปลเอาไปไป
นั่นแหละครับ
โอ้ยเนี่ยเวที
ใช่
นี่ล่ะมั้งเวที
นั่นๆๆเห็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจอ
อ๋อเห็นเวทีแล้วครับ
เบิ่งสถานการณ์ก่อนโอ้ยหลังเวทีบัดนี้
โอ้นั่น ท่านได้แล้วตัวนี้
บ่เหลียวหลังเวทีอิหยังเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เนาะ
เละตุ่มเปะอยู่ข้างหน้าเฮาพุ่นหน้าเวทีเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นจะเฝ้าอวยเขาผีตมมันสิไปติด
อื้อ
จะเข้าไปเลย จอดนำถนนหนทางนี่ล่ะ ร้านค้าเพิ่งจะมาลง โอ้ก็โคกอีหลีเนาะนางแดดโคกอีหลีเนาะ
แม่น
โอ้
พู้นล่ะ
นี่เขาในโรงเรียนนี่
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเข้าเถาะเบิ่งสถานการณ์ก่อน
ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้ว พู้น
แม่หม้องเล่นบัดนี้
ฮอดแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
หาขี้ก่อน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ